สวัสดีครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับตอนนี้ผมอยู่ในงานโครงการรณรงค์ความปลอดภัยจากการผลิตและการใช้ก๊าซชีวภาพ ไบโอแก๊สเซฟตี้นะครับวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับนะฮะก็เป็นพื้นที่สระบุรีโคราชนะครับคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับข้างๆของเรานะครับแหมวันนี้มากันอบอุ่นเลยนะครับเราเรียกท่านเหล่านี้ว่ากลุ่มอสพน.หรืออาสาสมัครพลังงานหรือเจ้าหน้าที่พลังงานภาคประชาชนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนะฮะสดชื่นแจ่มใสเลยนะครับขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่าเป็นกลุ่มอสพน.จากที่ไหนครับ
จากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรลำพะเพิงจำกัดค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับผมสมาชิกสหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ตำบลอำเภอ
อยู่อำเภอปักธงชัยค่ะค่ะอยู่หลากหลายตำบลนะคะแล้วก็สมาชิกที่มาเนี่ยก็คือสมาชิกที่ ได้ทำบ่อแก๊สชีวภาพแล้วนะคะเลี้ยงหมูด้วยค่ะเลี้ยงหมูบนบ่อแก๊สชีวภาพค่ะ
งั้นก่อนอื่นที่จะมารู้จักกับสิ่งที่ทางสมาชิกได้ทำคือเรื่องของไบโอแก๊สนะครับขออนุญาตรู้จักกันเป็นคนๆก่อนนะฮะขอชื่อเล่นนะฮะชื่อเล่นกับกลุ่มของท่านนะครับเริ่มจากท่านนี้ก่อนครับเชิญฮะพี่อะไรฮะ
พี่บรรจะค่ะจุกค่ะ จากสหกรณ์กลุ่มหนึ่งบ้านตะขบตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับผมคุณพี่ละครับ
ชื่อแปวค่ะอยู่กลุ่มที่23ค่ะ บ้านงิ้วค่ะ ค่ะ
ครับผมคุณพี่ละครับ
ประจวบสอดชิมพลีจากกลุ่ม19ตำบลงิ้วครับ
ครับคุณพี่ละครับ
อ่างเทียมสำโรงครับอยู่บ้าน กลาง ตำบลบ่อปลาทองอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ
แกคงนั่งนานฮะจะเมื่อยนะฮะ มากระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะฮะ ทางด้านนี้ทางด้านนี้คุณพี่ครับมองกล้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ชนิดา จากกลุ่ม39บ้านหนองป้องขบจาก
คือกลุ่มต่างๆก็จะมีหมายเลขของกลุ่มใช่ไหมครับขออนุญาตครับคุณพี่ครับ
กัญญารัตน์ค่ะกลุ่ม12ตำบลสุขเกษมค่ะ ศรีมาพรค่ะกลุ่ม12สุขเกษมค่ะ
ครับ
ศรีไพรค่ะกลุ่ม12ปักธงชัยกลุ่มตำบลสุขเกษมค่ะ
ครับ
ประจวบดำรงชาติครับกลุ่ม1ตำบลตะขบครับ
ครับผมเอาละทางด้านหลังของเรานะครับเชิญครับคุณพี่ครับ นะฮะ
ก็ อยู่ปากช่องนี่แหละครับ ครับเป็นที่ปรึกษาของผู้จัดการสหกรณ์เกษตรลำพะเพิงครับ
ครับ ได้รู้จักกันแล้วนะฮะว่านี่คือกลุ่มสหกรณ์เกษตรลำพระเพลิงที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทีนี้ในเรื่องของไบโอแก๊สกลุ่มนี้มีการดำเนินการอะไรเกี่ยวข้องกับไบโอแก๊สอย่างไรเล่าให้เราได้ฟังนิดนึงครับ
ก็เริ่มแรกเลยก็ เดี๋ยวเชิญทางคุณชนิดานะคะซึ่งเราเองเนี่ยได้รับงบประมาณ จากกระทรวงพลังงานนะคะที่มาสนับสนุนในการสร้างไบโอแก๊สนะคะโดยทางประเทศไทยเราเนี่ยได้รับงบประมาณมาจากประเทศจีนนะคะเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเกษตรกรในชนบทไทยนะคะแล้วผ่านมาทางมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะแล้วก็ได้มาคัดเลือกสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงจำกัดนะคะนี่ก็จะให้ทางเกษตรกรสมาชิกเราเนี่ยซึ่งได้รับประโยชน์จากการทำไบโอแก๊สเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะคะค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ ขอฟังนิดนึงขยับมาด้านนี้เลยฮะขยับมาด้านหน้าเลยนะครับนะฮะ เมื่อมีการสร้างไบโอแก๊สเกิดขึ้นแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการสร้างในระดับของชุมชนนะฮะชุมชนนะฮะคือสร้างบ่อไบโอแก๊สขึ้นสร้างระบบไบโอแก๊สขึ้นแล้วทั้งหมดชุมชนทั้งหมดเนี่ยก็จะดึงเอาแก๊สที่เกิดขึ้นไปใช้ถูกต้องไหมฮะ ใช้เป็นแก๊สครัวเรือนหุงต้มหรือว่าบางท่านอาจจะเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆนะฮะก็สามารถดึงเอาแก๊สตรงนี้ไปใช้ถูกไหมครับในการใช้ประโยชน์จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนะฮะเชิญครับ เล่าสบายๆเลยฮะ
ตามจริง
ตามจริงเลยฮะ
จะเล่าถึงความประโยชน์นะคะ ความประโยชน์ของแก๊ส มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ แล้วก็ประหยัด
ครับ
การที่ประหยัดก็คือ ค่าประหยัดไฟฟ้า ประหยัดแก๊ส เพราะหม้อหุงข้าว มีหม้อหุงข้าวเราก็ใช้หม้อหุงข้าว มีแก๊สเราก็ใช้แก๊สค่ะ ไม่ต้องเติมแก๊ส
ครับ
ค่ะ
นึกออกนะฮะหมายความว่าการหุงข้าวปกติแล้วเนี่ยถ้าหากไม่มีไบโอแก๊สก็คือหุงกับไฟฟ้าแต่พอมีไบโอแก๊สเราก็บางวันเราก็ใช้การหุงกับแก๊สจากไบโอแก๊สนะครับก็คือดึงเอาพลังงานที่เราทำเองไบโอแก๊สในกลุ่มของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการใช้ปุ๋ยหรือใช้มูลสัตว์อะไรเป็นหลักครับ
ใช้มูลสัตว์ค่ะ
มูลสัตว์อะไรครับ
หมูค่ะ
หมูนะฮะ
ค่ะ
สามารถผลิตได้เยอะไหมครับ
ก็
ทราบไหมทราบ
หมายถึงการใช้พลังงาน
ใช่ครับไบโอแก๊สทำได้เยอะไหมครับ
วันต่อวันนะคะ
วันต่อวัน
คือเลี้ยงหมูอยู่ประมาณสัก5 ถึง 10 ตัวเนี่ยค่ะก็จะสามารถใช้พลังงานจากแก๊สเนี่ย ได้วันต่อวันนะคะก็คือได้ตลอดวันนะคะได้แก๊ส ไม่ขาดเลยแล้วก็ได้ใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ
ครับถ้าเราถามง่ายๆนะครับ ขออนุญาตเรียนถามง่ายๆนะครับว่าถ้านึกภาพก็คือในกลุ่มนี้เนี่ยมีหมูอยู่ประมาณ10ตัว หมู10ตัวเนี่ยนะฮะก็จะถ่ายเป็นอุจจาระออกมา แล้วก็นำอุจจาระเนี่ยใส่ในบ่อไบโอแก๊ส
ใช่ค่ะ
ผ่านกระบวนการแล้วก็ออกมาเป็นแก๊ส
ค่ะ
หมู10ตัวสามารถส่งแก๊สให้กับบ้านต่างๆเพื่อใช้ในการหุงต้ม
ค่ะ
แล้วก็เป็นไฟฟ้าได้ทุกวันเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ละบ้านก็มีของเขาบ่อแต่ละบ่อ
แต่ละบ้านก็จะมีบ่อของเขาอย่างพี่มีหมูกี่ตัวครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้มีอยู่50ค่ะ
50ตัว อ้าวใครมีหมูน้อยกว่านี้บ้างยกมือ
ค่ะ
คุณลุงมีเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือ6ตัวครับ
มี6ตัวก็ยังเพียงพอ
พอค่ะ
6ตัวนี้สามารถใช้เป็นก๊าซหุงต้มในบ้านพอเลยแต่อย่างพี่มี50ก็จะเยอะหน่อย
พอ
เหลือค่ะ
เหลือด้วยแล้วทำไง
ก็พอดีทำกับข้าวที่โรงเรียนเขาก็ได้บ่อแก๊สบ่อหนึ่งก็เอาไปใช้ที่โรงเรียนด้วยค่ะ
อ๋อ คือตอนนี้เนี่ย
อาหารกลางวันให้เด็กอะค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือว่าระบบไบโอแก๊สที่เกิดขึ้นในกลุ่มสหกรณ์ลำพระเพลิงที่โคราชเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วก็มีในบ้านมีในโรงเรียนแล้วก็ได้ใช้แก๊สตัวนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับนี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีถามนิดนึงในฐานะของคนใช้ไบโอแก๊สนะครับถามนิดนึงว่าความปลอดภัยในการใช้ไบโอแก๊สต้องระมัดระวังตรงจุดไหนบ้างอ่ะขอแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นิดนึงครับใครดีฮะ
ลุงอ่างลุงอ่าง
อ่ะคุณลุงครับลุกขึ้นยืนเลยฮะ
อ่างใช้มานานแล้ว
นั่งนานแล้วเดี๋ยวจะเมื่อยนะฮะ ผมขยับมาหาลุงนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับการใช้ไบโอแก๊สนะครับมีประโยชน์มากมายครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการระมัดระวังการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับต้องมีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
ก็ไม่เห็นมี เรื่องปลอดภัยก็ไม่เห็นดู
เรื่องอย่าบังกันเรื่อง
แลอะไรเลยครับ ไม่มีเรื่องที่จะ มีอะไรเลยดูในเรื่องการปลอดภัยเพียงแต่ดูว่า ทำยังไง บ่อแก๊สเนี่ย จะมีขี้หมูมีอะไรลงไปเรื่อยๆครับ
เน้นให้มีขี้หมูสม่ำเสมอแต่ว่าดูแลง่าย
ครับ ดูแลง่ายครับ
รักษาง่าย
รักษาง่ายครับ
แล้วก็ปลอดภัย
ไม่ ปลอดภัยใน บ้านในเรือนเลยครับไม่มี
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวว่ามันอะไรแก๊สจะระเบิดจะอะไรอย่างเขาว่าไม่ต้องกลัวครับแต่
ครับ
ว่าลุงใช้มากี่ปีแล้วลองบอกสิคะลุงใช้มากี่ปี
จุดนี้ครับ ผมใช้มาร่วม4 ปีแล้วครับ
อ๋อ4 ปีนะครับมีใครใช้มามากกว่านี้ไหมครับยกมือหน่อยฮะ
ลุงอ่างอะค่ะ
คุณลุงอ่างเนี่ยใช้มาเยอะสุดใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นความสมบูรณ์แบบนะครับเกิดกระบวนการใช้แล้วก็เกิดกระบวนการนำไปต่อยอดแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย
แล้วที่สำคัญก็คือใช้ใน
ครับคุณลุง
ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะไม่เพียงแต่ได้พลังงานทดแทนได้ใช้ในเรื่องพลังงานเท่านั้นเรายังได้ใช้ในการเกษตรด้วยนะคะเพราะว่ามูลหมูที่ได้เนี่ยก็จะนำมาหมักแล้วก็ส่วนหนึ่งน้ำจากมูลหมูหมักเนี่ยก็เอาไปใช้ในการเกษตรได้ตรงนี้ได้ช่วยในการลดต้นทุนทางการผลิตด้วยอะค่ะของเช่นบ้านลุงอ่างนะคะให้ลุงอ่างเล่าให้ฟังค่ะ
ครับผมเชิญฮะคุณลุงช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงแหม นำมูลหมูที่ได้เนี่ยนะครับไปผลิตไบโอแก๊สแล้วนำไปต่อยอดยังไงบ้างคุณลุงเล่ายาวๆเลยฮะ
น้ำขี้หมูจากบ่อแก๊สครับ ผมจะเอาไปใช้ใน รด พืชผักทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ผมก็เอาไปใส่ใน ไอ้ ไร่ในนาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ไปใส่กล้วย
โอ้
กล้วยกล้วยหอม
ดีไหมดีไหมกล้วยโตดีไหม
ดีครับอย่างดีเลยครับกล้วย ดีมากครับ
อ่า
บ่อแก๊สเนี่ยผม เชื่อมั่นเลยว่า100%เลยครับ
โอเค เยี่ยมมากไหนใครเชื่อมั่นไบโอแก๊สเซฟตี้ว่าปลอดภัยขอเสียงปรบมือให้กับไบโอแก๊สเซฟตี้เลยครับนะฮะยืนยันอีกครั้งหนึ่งพูดพร้อมๆกันนะครับไบโอแก๊สเซฟตี้ happy ทั่วไทยครับไบโอแก๊สเซฟตี้ happy ทั่วไทย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเชิญไปพักผ่อนได้เลยนะครับนี่ก็คือกลุ่มสหกรณ์ลำพระเพลิงนะครับที่นครราชสีมาของเรานะครับ